การที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เหมาะกับผิวเราเป็นเรื่องจำเป็นมากเลยนะ ตอนนี้เขาได้ใช้ตัวนี้อยู่ วิบวับเซรั่มจะบอกว่าดีมากๆเลยนะ มีรุ่นพี่แนะนำมา แล้วก็ตอนแรกเราก็แบบเอ๊ะจะใช้ดีไหมเพราะว่าผิวเราแพ้ง่ายมากเลยเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันด้วยนะ เราก็แบบว่าเฮ้ยคือเราชอบเกลือหิมาลายัน ก็เลยลองใช้ดูนะ พอใช้ดูแล้วอ่ะปรากฏว่าเอ้ยชอบมากเลยอ่ะ คือตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอม เขาไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเวลาใช้อ่ะเราไม่แพ้แน่นอน นี่แล้วเวลาใช้นะไม่ต้องกลัวเหนอะหนะเลยนะ เพราะว่าของเขาเนี่ยคือซึมเข้าผิวได้เร็วมาก แล้วพอใช้ไปแล้วนะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ย หน้าเรามันแบบ glow glow อ่ะดูดิ แล้วปัญหาต่างๆของเรานะไม่ว่าจะเป็นรอยแดงที่ว่าเราชอบมีรอยแดงๆกระแดงๆมันก็แบบใช้ไปแล้วมันก็ดีขึ้นเยอะเลยอะไม่ว่าจะเป็นสิวนะเวลาเราใส่แมสเยอะเราจะมีสิวแล้วพอมีสิวอะมันชอบลาม แต่ว่าอันเนี้ยพอใช้ไปเรื่อยๆอะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราแข็งแรงขึ้นเยอะเลย สิวเราแบบว่าเฮ้ยมาแป๊บหนึ่งมันก็แห้งไปเลยอะแล้วเวลาแต่งหน้านะมันก็แบบเหมือนรองพื้นติดหน้าง่ายมากๆเลย ก็รู้สึกว่ามันอะตอบโจทย์มากๆเลยตัวนี้วิบวับเซรั่มเพราะว่านอกจากที่จะรอยแดงหายไปแล้วเนี่ยหน้าเราใสขึ้นแล้วเนี่ยรูขุมขนแล้วก็เหมือนจะเล็กลงด้วยนะ คือตอบโจทย์หมดเลย รอยแดง รูขุมขน แล้วก็สิว แล้วก็ไม่แพ้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาลองแนะนำให้ทุกคนลองใช้ตามกันนะจ๊ะ จะบอกว่ามันดีมากๆจริงๆจ้ะ